ตายซะ
Bloodbath.
จับให้ เอ
Bow to me.
อ
Double kill.
อ่ะได้หมดได้หมด
Has been defeated.
เออยิงไปยิงไปไหวไหมเนี่ยมังกรมาไม่ไหวก็ต้องไหวละฉันแทงให้ไหวไหมเนี่ยเราต้องไหว
นาตาย่ามา
ได้อยู่นะได้อยู่นะมาโอ้โหเกือบตายเกือบตายเฮลเอาวางให้เธอมาเร็วมาเร็วเออเออเอาจับให้จับให้เออเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ได้
Enemy.
ทำไมนาตาย่าเลวชั่ว
Ultimate.
ช่วยเธอมาตีสิ
โอ้ยมาสอยล่างเด้อ
เอาจับอยู่เธอมาสิเออ
An enemy has been defeated.
แทนได้มีแป้งเหมือนกันใช่ไหม
Arena of Valor.
มาละเด้อตอนนี้พี่อัดคลิปด้วยลงคลิปแจกแจกของตั้งนานแล้วแต่ ว่าไม่ได้ลงคลิป
I'll be the only one laughing.
เล่นเลย เอาแล้วนะต้องเจอกับนาตาย่าเหรอน่ากลัว
อ้าว
นี่
แทงหนูไปไหน
อาจจะเข้าห้องน้ำก็ได้
ข้างบนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่ชักเปิดทั้งทีมปะ
แอป เปิดทั้งทีมเปิดทั้งทีมแอปไปดูบัฟแดงมาหน่อยสิโอ้เอาบัฟแดงไปแล้วอ่ะ
Relax, sit back,
นั่นไง
รบกวน
and
นั่นไง
แทง
watch it all unravel.
ที่เกี่ยวข้อง ตัดเลนด้วย
นี่เอาสิเอาสิเอาสิอุ้ยเธอเธอ
First blood.
ทำไมไม่เล่นทีละตัว
Back for the next act.
An enemy has been defeated.
น้องคิมบอกว่ารอแป๊บที่จริงคือเราเข้ามาแล้ว <laughs> ช่างเถอะเดี๋ยวให้น้องครีมรอมันไส้นาตาย่ามากคือมันแรงไงแรกๆคือมันแรงไงช่วยเทก่อน
An ally has been defeated.
อ๋อ ไม่ทัน โอ้โอ้โอ้อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอืมมาหน้าป้อมเลยอีนี่ก็รู้อยู่ต้นเกมมันแรงอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปช่วยก่อนมาช่วยละเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
ไหนวะ
เธอ
แทงไม่มาหาสักตัวเลย
I'll always get my way.
มาเลยมาแล้วไม่ได้ไม่ได้
Always.
ระวังระวังระวัง เทลเอาวางให้เทลมาเร็วมาเร็วเออเออ เอาจับให้จับให้เอ อเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
You have defeated an enemy.
ทำเธออุ้ยข้างบนข้างบนเธอมีคนอยู่ตรงนี้อาการให้ถอยมาถอยมาถอยมาเออโอ้ดีนะที่วางท่าหนึ่งก่อนอืมเธอเธอเธอกลับบ้านกันไหมเออโอเคโอเคโอเค นะ
ฟังอยู่ฟังอยู่
เราต้องเฝ้าระวังเลนกลางอุ้ยข้างบนโดนลุมอ่ะ ต้องการความช่วยเหลือไหม
An ally has been defeated.
ไปแล้ว เดี๋ยว กดวิ่งไปก่อนเดี๋ยวกัน
Team up!
เลน
I don't have patience for slow fools.
กันเลนก่อน ตอนนี้น้องนาเล่นเทลเหรอ เดี๋ยวช่วยกันเลนนะเธอ นี่อะ เธอจะเข้าไหมจะจับให้ ยังไง
เดินจาดี
ดักไหม อ่ะจับให้เธอจับให้จับอยู่จับอยู่เธอ
ชิบหายแล้ว
An ally has been defeated.
อ้าว ยังยังไม่สี่ใช่ไหม เธอ กลับเลนก่อนนะ
I'll be the only one laughing.
ไปไปเล่น แทงอยู่
ปลาไหลลงไปล่างแล้วเธอ มันเอามังกรอยู่แน่เลยอ่ะเงียบๆแบบเนี้ย ฉันว่าใช่นะ
Relax. Sit back. It all unravel.
นาง ทำไมนิ่งๆอยู่ตรงนั้น
An enemy has been defeated.
คำถามถามว่านาตาย่ามันหายไปไหน
I'll always get my way.
หายไปใส่แล้ว
หมดแล้วไม่มีพี่เดียว
Always.
นั่นไงนั่นไง
ที่บ้านใจเลยนะ
Retreat!
มาเธอ มีใครมาไหมเดี๋ยวจับให้ ปลาไหลอยู่นี่เธอ
Team up! I don't have patience for slow fools.
ได้ไหมได้ไหม เอาบัฟมันไหมอ่ะ
อยู่ล่างมาสามหน้ากอดน่าจะไม่อยู่
An ally has been defeated.
ว่า
อ่ะช่วย เธอมาตีสิ
โอ้ยมาซอยล่างเด้อ
เอาจับอยู่เธอมาสิ
An enemy has been defeated.
เออ จ้ะหนีเร็ว
An enemy has been defeated.
Nobody shall keep me from having fun!
ต้องการ ความช่วยเหลือไหม
หนูจะตายแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
ต้องการ
ไปละไปละ
แมงแมลงสาบแมลงมาเลี้ยง หนูหนูก็เลี้ยง
อุ้ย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 เดินสวนกันเฉย เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันไปกันเลนให้ ไม่ต้องห่วงฉัน
I'll be the only one laughing.
อืมมาสิฉันขวางด้วยท่าหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะจับให้ เธอ โอ้ยโอ้ยตายละตายละตายละ น้องนัท
ไปดูบ้าง
มีใครอยู่ตรงนี้ไหมกลัวกลัว นั่นไงนั่นไงนั่นไงศึกแย่งนกต้องมาแล้วล่ะมา
Ultimate!
วิมันไปนู่นแล้วว่ะ มาน้องนัทเดี๋ยวพี่จับให้เดี๋ยวพี่จับให้ มามาเลยมาเลย
An enemy has been defeated!
Dare you to cross?
เออ เอาสิ
Your team has destroyed a tower.
โอ๊ยมันวิ่งหนีไปได้อ่ะเธอ
Onslaught!
โอ้ยวางนี้ก่อนพี่พี่มาหนีก่อนหนีก่อนอ่าวางให้ เลิศเลอ perfect เราไหวไหมเนี่ยเอามังกรมา ไม่ไหวก็ต้องไหวละ ฉันแทงให้ ไหวไหมเนี่ยเราต้องไหว
นาตาย่ามา
ได้อยู่นะได้อยู่นะมาโอ้โหโอ้โหเกือบตายเกือบตาย
ได้ เอาไปกลางกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไหวอยู่ไหมเนี่ยมาเดี๋ยวพี่เข้าไปจับนาตาย่าให้
มามา
Relax. Sit back and watch it all unravel.
นี่แหละ
You have defeated an enemy!
โอ้ ยฉันจะตายฉันจะตายเธอฉันจะตาย
ไม่เอาเปรียบนะ
ฮะ
กลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนนะ
เรื่องสอบสัญญาเอง มีคนแบบ เราเอง บอกว่า ให้ไปตายคู่กับน้ำบอกว่ามันไม่เอาไม่อยากเปรียบน้ำ
<laughs> Nobody shall keep me from having fun!
Your tower has been destroyed.
อุ้ยไม่มีใครลงไปล่างช่วยเลยอ่ะ
เออ
เออเดี๋ยวลงไปช่วยลงไปช่วย
แทงก็ไม่อยู่
อ้าวมันอยู่นี่มันอยู่นี่
I'll be the only one laughing.
Your team has destroyed a tower.
มาเดี๋ยวไปกันช่วย จะไปกันกลางก่อนนะ
An ally has been defeated.
นั่นนั่นนั่น
มีวันเดอร์อยู่กลาง
อีวันอีวันเดอ
Bloodbath!
I'll always get my way.
อีวันเดอ อีเดอมานี่
Always.
Enemy double kill!
ไม่ยอมมา
อย่าเลย
An ally has been defeated.
อ่า
Your team has destroyed a tower.
ทำไมคุณนาตาย่าเลวชั่วนี่นี่
Ultimate!
อ่าจะสู้อเลสเตอร์ได้เหรอ
เอ๊ะใครมาหาน้องไหม
วันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์ไปหาเธอ เธอไปกันนู่นเร็ว
วันเดอร์ไอเทลก็มา
เออ นี่มานี่เดี๋ยวนะกดวิ่งก่อนทันไหมเนี่ย มันตีป้อมแรงด้วยอ่ะ
You shall not pass. Bow to me.
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยเถอะ อ๋อไม่ได้เว้ย
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้จริงด้วย
กลาง อีเทลมันหลอยกลางแล้ว
โอ้ยอีปลาหมึกอยู่ดิเอาไม่ใช่อีปลาหมึกอีปลาไหล ปลา เหมือนกันมามาปลาไหลต้องตายได้ละ
An enemy has been defeated.
จับปลาไหลก่อนเออยิงหัวมันสิโอ้ยอีกนิดนึงอะเด้อ
Ultimate.
เลิศ
เออนั่น
Double kill.
เลิศมากเลิศมาก
อีอะไรอีออนเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้โหเธอเธออย่าแทงป้อมสิ
<laughs> Nobody shall keep me from having fun!
ห้ามตายชีพตัวเดียวก็ได้
อุ้ยกลัวกลัวกลัวมีคนมาเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอุ้ย
ห้ามก่อนเอา
Your team has
เธอ
เลย
destroyed a
อีวันเด
เออ
tower.
อร์มันลอยหลัง
ตายซะ
Bloodbath.
จับให้เออ
Bow to me!
Double kill.
อ่ะได้หมดได้ หมด
Enemy has been defeated.
เออยิงไปยิงไปยังไงดีไปเอาป้อมมันดี
An ally has been defeated.
กว่า
I'll be the only one laughing.
Triple kill.
โอ้ทำดีทำดี
อ๋อจะเข้าไปแทงป้อมทำไมล่ะ
Quad kill.
ฮอตคิวฮอตคิวมาเราต้องได้
ฮะใครได้คอร์สคิว
ป้อมละ
Your team has destroyed a tower.
มา จบเถอะจบไปเลย
เราจะจบกันไปเลย
มาตีป้อมไป เลยน้องเดี๋ยวใครมาเดี๋ยวพี่จะจับให้
Your team has destroyed a tower.
ขอบคุณคนดูสามร้อยคน
ไม่
จับ
ใช่
เออทำดีได้ดีจริงๆทำชั่วก็ได้ดีอีกต่างหาก
Victory!
แล้วมงจะลงใครอาจจะเป็นเราสองคนก็ได้นะ
อ๋อ มองได้
ว้า
ว่า
ว